ขอเตือนก่อนเลยนะคะ อย่าใช้ถ้าไม่อยากเหนื่อย เพราะจะเก็บพริกแทบไม่ไหวเลยค่ะ ลูกค้าแซดโบเกรสขวดนี้เลยค่ะ รีวิวแน่นมากค่ะลูกค้า ฉีดแล้วพริกดกมากนะคะ ขวดนี้เลยรีวิวแน่นๆเลยลูกค้าแซดโบเกรสเขาเป็นแคลเซียมบอรอนสูตรเข้มข้นเลยค่ะ บอกแล้วว่าพริกเนี่ยห้ามขาดลูกค้าและทุกพืชเลยค่ะ ที่ติดดอกออกผลนะคะลูกค้าฉีดได้หมดเลยค่ะ กระตุ้นการติดดอกออกผลนะคะ ผสมเกสรติดดีค่ะขั้วเหนียวผลดกลูกค้าขั้วพืชจะแข็งแรงเลยค่ะ ติดดอกแล้วก็จะไม่ร่วง ติดผลแล้วก็จะไม่ร่วงลูกค้า พริกมะเขือแตงนะคะ ลูกค้าห้ามขาดค่ะ ในพริกนะคะ ลูกค้าถ้าขาดอย่างแรกเลย ใบเหลืองดอกร่วงค่ะลูกค้า แล้วก็ระวังเรื่องกุ้งแห้งเทียมค่ะตระกูลแตงนะคะ ลูกค้าป้องกันผลแตกป้องกันไส้แกนนิ่มค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ยตึงสวยค่ะลูกค้ารูปทรงสวยเนื้อกรอบเลยค่ะมะเขือค่ะลูกค้า ป้องกันเรื่องก้นผลเน่าค่ะลูกค้าฉีดได้เลยค่ะตระกูลผักใบนะคะ ลูกค้าพวกกระหล่ำเนี่ยป้องกันเรื่องไส้กลวงค่ะลูกค้าห้ามขาดเลยค่ะเขาเพิ่มทั้งคุณภาพแล้วก็ปริมาณผลิตค่ะลูกค้าฉีดไปได้เลยค่ะขวดนี้นะคะลูกค้าเข้มข้นมากเลยค่ะ1 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรลูกค้าจุกๆฉีดไปได้เลยค่ะห้ามพลาดนะคะ ลูกค้านะกดได้เลยค่ะ